เกมอยู่ตำแหน่งเดียวคือเกมรับครับ แล้วดูจังหวะนี้รัตนากรเปิดโด่งขึ้นไปบอลอยู่ที่จักรพันธ์แก้วพรหมไหลกลับมาสุภชัยใจเด็ดกดลูกนี้เอาละครับ1-0ครับทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ
วันนี้ก็ดีใจครับวันนี้พวกเราเก็บ3แต้มสำคัญได้นะครับนอกบ้านแล้วก็ เราก็ไล่จี้กลุ่มอันดับ 1-4 ไล่มาติดๆนะครับก็หวังว่าเลข2เราจะทำผลงานได้ดีครับขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกันเล่น fighting กันจน 95 นาทีเลยแล้วก็ทำให้เราเก็บ3แต้มได้ครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแฟนบอลGU12แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ทางบ้านนะครับก็ ถ้าไม่มีพวกคุณก็ที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ส่งเสียงเชียร์ผมคิดว่า เราก็จะไม่สามารถคว้า3แต้มสำคัญในวันนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณ เพื่อนร่วมทีมน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันเก็บ3แต้มให้ได้วันนี้ มันไม่ง่ายเลยครับก็ขอมอบ3แต้มให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับผมเราก็ทำตามเป้าหมายที่โค้ชบอกครับว่า ทำเกมที่เหลือเก็บ3แต้มให้ได้หมดเพื่อจี้กลุ่มหัวตารางเลข2เราก็ ต้องมีงานหนักที่เราจะต้องกลับมาทวงแชมป์ให้ได้เพราะผมเชื่อว่าพวกเรามีศักยภาพที่ดีพอและสัญญากับแฟนบอลว่า เราจะกลับมาทวงแชมป์ให้ได้ครับผม